รอยังรักถึงยังรอ
อยู่มันก็ตกลงมาตายเจ้าค่ะป้าตกใจป้าไม่ได้ตั้งใจทำของเสียหายนะเจ้าค่ะคุณปัด
ใช่ค่ะคุณปัดประเจิมบอกว่ามันอาจจะเป็นลางร้ายก็ได้นะคะ
ลางร้าย งั้น เดี๋ยวเอาไปทิ้งซะ แล้วอย่าบอกพี่ชายคุณมายุรีให้รู้นะเดี๋ยวพวกเขาจะไม่สบายใจอ่ะ
เจ้าค่ะ
นะคะ
ไอ้น้อยเอาไปทิ้งเร็ว เร็วเร็ว
ไอ้น้อยอีกแล้วอ่ะ
มานี่เร็ว
หลบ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 
คุณปัดครับ ผมว่า มันอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้นะครับ
แล้ว ถ้ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถ้ามันเป็นลางบอกเหตุจริงๆ แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะครับ ในเมื่อหลวงนฤบาลก็ถูกกำจัดไปแล้วอะ ผมว่าคุณปัดสบายใจเถอะนะครับ อย่าคิดมากเลย
แต่ฉันไม่ลางสังหรณ์ ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างอะค่ะ
ไอ้เพิ่ม
คุณหลวง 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 กระผมฆ่ามาแล้วขอรับ กระผมทำตามคำสั่งของคุณหลวงแล้วขอรับ นี่ไงขอรับกระผมเอาดาบคุณหลวงมาด้วยขอรับ
มึงรีบเอามันไปทิ้งซะ
ทำไมขอรับนี่ดาบคุณหลวงนะขอรับ
พุทธคุณแปดเปื้อนดาบกู มึงรีบเอามันไปทำลาย อย่าให้มันย้อนกลับมาเนรคุณกูได้อีก
ครับคุณหลวง
อำนาจพุทธคุณเล่นงานกู
ดาบเพชฌฆาต มันจะทำอะไรกับดาบเพชฌฆาต
เว้ย จริง เอาไว้ค่อยมาเก็บกระดูกพรุ่งนี้เช้าแล้วกันวะ โอ้
ตรงนี้เหรอวะ ดาบเพชฌฆาต อย่าได้อยู่เป็นอาวุธทิ่มแทงคุณหลวงอีกต่อไปเลย
สิ้นทายาทหลวงพ่อนาค สิ้นดาบเนรคุณ ไม่มีใครหน้าไหน อาวุธใดๆจะปราบกูได้อีก
คุณหลวง
ด้วยอำนาจแห่งเจ็ดป่าช้า กูขอกลับมาเพื่อเอาคืน
คุณหลวงกลับมาแล้ว
กู หลวงนฤบาลบริรักษ์ จะไม่มีวันเลิกลา จนกว่าพวกมันจะตายตกฉิบหายกันทั้งโคตร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานเรานะครับ
ขออนุญาตครับ เครื่องดื่มมาแล้วครับ ครับ ขออภัยที่ให้รอนานนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
น่าสงสารเยลิสาจริงๆ ถูกน้องสาวแย่งคนรักไปต่อหน้าต่อตา
คุณน้าครับ แต่ผมก็เห็นว่าคุณปริญญาเนี่ย เขารักมายุรีนะครับไม่ใช่เยลิสา
ก็ใช่อะสิ ตอนนี้เยลิสาเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วนี่ก็เลยไม่ใหญ่ดี หันมาคว้าเยยุรีแทน นี่ ถ้าไม่เห็นว่าฐานะดีพอมีสตังค์อยู่บ้างนะ น้าไม่ยกลูกสาวให้หรอก
คุณปัทมารับเครื่องดื่มอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ละจ้ะ ให้แขกเถอะนะ
ขอตัวนะครับ
จ้ะ
ได้ แต่ว่ารอให้งานพี่เขาจบ
ขอโทษครับคุณวิสุทธ์ครับมายืนอะไรตรงนี้ครับ
ทำไม
คุณปัทมาอยู่นู่นครับ
ขอบใจมากน้อย
ครับ
ขออย่าให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเลย
อธิษฐานอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย นี่คุณทำไมชอบมาเงียบๆนะ
คุณยังไม่ตอบผมเลยนะ ว่าคุณอธิษฐานอะไรอ่ะ อ๋อหรือว่าขอให้ได้แต่งงานเหมือนกับเขาบ้าง
นี่ ฉันจะแต่งกับใครอ่ะมันก็เรื่องของฉัน แล้วอีกอย่าง คนที่ฉันแต่งด้วย ก็คงไม่ใช่คุณ
เอ้า ไม่ใช่ผมเหรอครับ ไม่ใช่ผมแล้วจะเป็นใคร ผมรู้นะครับว่าคุณแอบชอบผมอยู่อ่ะ
ป้าเจิม มานี่เลย มาดูมาดูมาดู นี่ ไหนล่ะที่ป้าเจิมพูดลางร้ายของป้าเจิมเราไม่เห็นมีเลยวันนี้ทุกคนมีแต่ความสุขกันทั้งนั้นเห็นไหม
นี่เอ็งจะพูดทำไม พูดทำไมนี่ ข้าก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกไม่มีอะดีแล้ว ข้าเห็นทุกคนมีความสุขข้าก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วเอ็งรู้ไหม
โอ้โหป้าเจิมอย่ายิ้มมากครับโอ้ยหน้ายับเชียว
ไม่พูดนะไม่มีใครเขาว่านะ
โอ้ยเบา
ดาบเพชฌฆาต
เกิดอะไรขึ้น นี่มันลมบ้าบออะไรกันเนี่ย ชิงชัยทำไมอยู่ดีๆก็มีลมพัดมาอย่างนี้ล่ะ
เราอยู่ใกล้ทะเลครับคุณน้าก็ต้องมีลมทะเลบ้างครับคุณน้าไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
คุณปริญญาคะ ทำไมอยู่ๆพายุก็เข้าคะ หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก
ไม่หรอกครับคุณวิรี หลวงนฤบาลน่ะถูกปราบสิ้นฤทธิ์ไปแล้ว ตอนนี้วิญญาณร้ายนั่นไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มันทำร้ายคุณไม่ได้หรอกครับ พี่ปริญญา ผมว่าดูท่าไม่ชอบมาพากลซะละ
ปริญญา มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับสารวัตร แต่ผมว่า พาคุณไปหลบกันดีกว่านะครับ
จัดการเอง
ขอบคุณครับ
ทุกคนครับกำลังจะมีพายุเข้ามานะครับเชิญทุกคนเข้าไปหลบในบ้านก่อนครับเชิญครับพางูพาทุกคนเข้าไปหลบมาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ นะครับ เชิญครับเชิญครับระวังนะครับ มาครับไปครับไปครับ ระวังนะครับค่อยๆไปครับระวังครับ
เสียงนี้ เสียง นี้ฉันจำได้ เสียงคุณหลวงนฤบาล
กูอยู่นี่ พวกมึงกล้าดียังไง ผสมสูตรเสพสุขกันในบ้านของกู คืนนี้ กูจะกลับเอาชีวิตพวกมึงทุกคน